หนัง live action เปิดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แม้ว่าจะฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ในไทยฉายปี สองพันยี่สิบห้า ครับ กับหนังที่สร้างจากนิยายที่ผมนั้นเนี่ยไม่เคยอ่าน แต่มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นของผมช่วย spoil เนื้อหานิยายให้แบบจัดเต็มแล้ว ทำให้ผมนั้นเนี่ยสนใจหนังเรื่องนี้เอามากๆ และหลังจากได้ไปสัมผัสมานั้น บอกเลยว่าโคตรดี โคตรสนุก และโคตรประทับใจ กับหนัง Six Lying University Students ใครโกหกยกมือขึ้น
เดี๋ยวนั่นอะไร
อะไรกันเนี่ย
ซองปริศนาที่จะเปิดโปงความลับของทุกคน
ฉีกหน้ากากคนปลอม
ไม่จริงใช่ไหม
บ้าเอ้ยนี่มันฝีมือใครวะ
แฉเบื้องหลังสกปรก
เราจะถูกแฉความลับต่อหน้าทุกคน
ซองพวกนี้จะทำให้เรารู้ว่าใครเลวที่สุด
ไปไกลๆซะเลยนะ
ใครปลอม ใครจริง
นายเข้าใจไหมว่า ฉันไม่อยากเห็นพวกเราแตกคอกัน
เรื่องนี้มีการดำเนินเรื่องที่เป็นแบบแผนตามสไตล์ดั้งเดิม นิดหน่อย โดยจะแบ่งออกเป็นปูเรื่องที่จะเล่าถึงความสัมพันธ์ตัวละครพัฒนาการต่างๆ การเติบโตของความสัมพันธ์ตัวละครและก็ช่วงไฮไลท์ครับที่ทุกอย่างที่ปูมาทั้งความสัมพันธ์ที่มีให้กันต้องแตกแยก และก็เป็นการเล่นเกมสกปรกเฉือนคมกันด้วยคำพูด ขุดคุ้ยด้านมืดของแต่ละคนออกมา ก่อนที่จะไปสู่ช่วงท้ายที่จะนำบทสรุปปมทั้งหมดที่ปูมาให้เราได้รับรู้ ซึ่งพอทุกองค์รวมกันทำให้ตอนจบออกมาซึ้งไม่ใช่ย่อยเลยครับทำให้ผมรู้เลยว่าถ้าหนังมันยังสนุกขนาดนี้ นิยายก็ต้องสนุกไม่แพ้กันแน่ๆ แม้จะพอรู้เนื้อหาจากเพื่อนชาวญี่ปุ่นแล้วก็ตามเถอะ แล้วก็ขอเตือนนะครับ หนังเรื่องนี้มีการดำเนินเรื่องในช่วงแรกที่รวดเร็ว จนอาจจะจับจุดจับจังหวะได้ยากนิดๆนะ แล้วบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะยังจูนไม่ติดกับหนังเรื่องนี้ แต่ขอให้อดทนครับ เพราะว่าเดินเรื่องไว ไปถึงซีนไฮไลท์รวดเร็ว จูนติดไวแน่นอน แค่อยากให้ขอโฟกัสช่วงแรก พยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุด เพราะว่าช่วงปูเรื่องเนี่ย ปูถึงความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีจุดสำคัญที่เป็นส่วนขยายในช่วงท้ายที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งช่วงแรกเป็นช่วงที่ทำให้ผมสนใจในตัวละครมากขึ้น แม้ว่ามิติอาจจะเบาแบบผิดคาดถึงจะไม่เบามากก็เถอะ แต่ทุกตัวละครก็มี character และเสน่ห์เอกลักษณ์ที่ชัดเจน ได้เห็นด้านสว่างและด้านมืดของตัวละครอย่างเด่นชัด ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่คนดูต้องชื่นชอบเอามากๆเลยครับ และน่าชื่นชมมากๆด้วยสำหรับ การนำเสนอแบบนี้วิธีการเล่าเรื่องก็ค่อนข้างเดาได้บ้างไม่ได้บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เดาไม่ได้เลย โดยเฉพาะผู้ที่ขุดคุยเรื่องราวของเราตัวละครเนี่ยเดายากพอสมควรครับ บทมันพลิกไปพลิกมาซึ่งทำได้ดีเลยแหละ แม้ว่าตัวบทจะใส่แรงจูงใจในการกระทำของตัวละครตัวนั้นได้อ่อนและไม่หนักแน่น พอที่จะทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นแรงจูงใจในการกระทำขุดคุยความชั่วของคนอื่นอ่ะ มันไม่หนักแน่นพอครับ จนทำให้ นึกคิดถึงช่วงไฮไลท์แล้วมันดูไม่มีแรงจูงใจ มันไม่น่าจะมีแรงจูงใจแค่นั้นอ่ะ เออ แต่เอาเถอะครับ ไม่แย่มาก ถือว่าสนุกบันเทิงดี ได้เห็นเกมจิตวิทยาการเฉือนคมด้วยคำพูดภาษากายท่าทางต่างๆ ก็สนุกดีครับ จังหวะหนังก็โดน ดูไหลลื่นไม่ติดขัด มีความน่าจดจำ ถือเป็นหนังที่คุ้มค่าเลย ส่วนทางด้านการแสดงก็ต้องชื่นชมนักแสดง เขาใส่ inner จัดเต็มทุกคน ใส่สุดทุกอารมณ์เข้าถึงบทบาทที่ได้รับ จนสามารถสะกดคนดูได้อยู่หมัด ไม่ว่าจะคุณมินามิ ฮามาเบะ สุดน่ารักที่รับบทหนังหลายเรื่องนะครับ ทั้ง Godzilla Minus One Silent Love นะครับ ก็เคยรีวิวในช่องแล้วไปดูกันได้ ไปฟังกันได้นะครับ บอกเลยว่าการแสดงเธอในหนังเรื่องนี้ ช่วงสององค์แรกผมรู้สึกเฉยๆมากๆครับ ไปไปมาๆช่วงท้าย เธอจัดเต็มการแสดง ของเธอแบบดูทรงพลังสุดๆเลยครับ inner เธอจัดเต็มใช้ได้ ส่วนทางคุณอากะโซ เอจิ ว่าอยู่หน้าคุ้นๆ เขาเป็นนักแสดงมาสไลเดอร์ แต่จำไม่ได้ว่าไรเดอร์คนไหน แต่พี่แกสามารถรับมือกับบทตัวละครของตัวเองได้ดีมากๆ และเหมาะกับบทนี้มากๆ แทบจะไม่มีใครเหมาะเท่าพี่แกแล้วครับ รวมไปถึงคุณฮายาโตะ ซาโนะ มิซุกิ ยามาชิตะ สุดสวย แล้วก็คุณคุระยูกิ ทุกคนเข้าถึงบทบาทตัวละครและปลดปล่อย skill การแสดงของตัวเองออกมาได้เร้าใจมากครับ ปรบมือเลยนักแสดงทุกท่านเข้าถึงบทบาทสุดๆ แต่ที่ผมชื่นชมไม่แพ้กัน คือสถานที่ที่พวกเขาได้ปลดปล่อย skill คือห้องเล็กๆหนึ่งห้องเป็นฉากหลัง แล้วใช้ได้ดีมาก ไม่ต้องเปลี่ยนฉากไปมาเลยครับ ก็สามารถทรงพลังได้ ชื่นชมเลยครับ โดยเฉพาะมุมกล้องแม้จะดูธรรมดาครับ แต่ก็ถ่ายทอดสีหน้าอารมณ์นักแสดงรวมถึงบรรยากาศโดยรวมในห้องได้อย่างดี มีความหลากหลาย มุมมองที่อาน่าสนใจแหละ ด้านเสียงแม้จะแอบรำคาญเสียงเอฟเฟกต์นิดหน่อย แต่ก็อ่ะเพิ่มอารมณ์ได้ดีไม่น้อย ทางด้านเพลงก็มันด้วยครับ ทีนี้ทางด้าน หนังเรื่องนี้เนี่ยก็มี พากย์ไทยเหมือนกัน เรามาพูดถึงเสียงพากย์ไทยครับ แน่นอนว่าเสียงพากย์ไทยมีทั้งคุ้นเคยและคุ้นหูครับ ทั้งนักพากย์รุ่นใหม่ และรุ่นเก่านะครับอยู่ด้วยเยอะเลย ที่เห็นคุ้นเคยที่สุดก็คือเสียงของน้าหนึ่งกับน้าเปียกครับ ที่พากย์เข้ากันและคุ้นหูมานาน ขอบคุณ พากย์ไทยมากๆเลยครับ พากย์เข้าถึงอารมณ์ผิดคาด แม้ว่านักพากย์รุ่นใหม่จะมีบางซีนที่หลุดโทนจนทำให้คนดูหลุดขำ แต่พากย์ได้ดีเยี่ยมไปเลย ชื่นชมมากๆ ส่วนใครจะไปดู ก็ขอแนะนำพากย์ไทยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะดูต้นฉบับก็ได้เหมือนกัน แต่หนังจะเน้นบทสนทนาที่รวดเร็ว ใครอ่านซับไม่เร็วก็จะดูยากหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แฟนนิยายก็สามารถไปดูได้ enjoy แน่นอน หนังไม่ได้ดูยากอะไรเลยครับ ไม่ต้องตีความย่อยง่ายสบายๆครับ ตื่นเต้นกับการเฉือนคม และใช้วาทะของตัวละคร คือดูสนุกแน่นอน ส่วนคะแนนหนังเรื่องนี้ แปดจุดสอง เต็ม สิบ สิครับ เดนคนเต็ม สิบ เป็นหนังเปิดปีที่ดีใช้ได้เลยนะครับ น่าจดจำจริงๆ ส่วนคะแนนความสนุกภาพยนตร์ญี่ปุ่นดัดแปลงจากนิยายเรื่องนี้ หนึ่งพัน เต็ม สิบ สิครับ ส่วนใครฟังมาถึงจุดๆนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หรือมีการพูดดีขัดหรือเสียงลมเข้าไมค์ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ ดูหนังให้สนุกแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผม Adios ครับ
คนร้าย คนร้าย
คนร้าย
ตกลงว่าคนร้ายคือคุณใช่ไหม
ใครโกหกยกมือขึ้น
เดี๋ยวก่อน ฉันว่ามาดูแปลกๆนะ นี่มัน
เขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อน
ฉันอยากอยู่กับเขาไปตลอด
จับตาให้ดีหนึ่งในหกคนนี้ใครคือคนโกหก